ไหนวะ
ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับร้านขายเครื่องเสียงรุ่งโรจน์หรือเด๊นท์บางบ่อนะจ๊ะนะวันนี้นะครับจัดชุดให้ลูกค้านะครับสี่คูณสี่ นะฮะสเปคขั้นเทพนะครับ Power Tap Mega Pro เก้าพันสองร้อย ตัวนี้นะฮะ สามารถขับสิบแปดได้แปดดอกซ้ายสี่ขวาสี่นะครับกำลังวัตต์ สี่พัน กว่าต่อข้างนะครับโหลดที่สองโอห์มแล้วก็ตัวบนจะขับเสียงกลางนะครับ Tarp Atom ห้าพัน นะฮะตัวนี้นะครับก็โอเคเลยจัดจ้านเลยนะฮะ แล้วก็ Cross Digital นะครับ Marani อาร์ ที เอ นะครับตัวนี้โอ้โหจัดจ้านเลย นะครับลูกเล่นมีครบ Cross อี คิว Compressor นะครับ เยอะแยะอีกมากมายแล้วก็ไมรอยนะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟนะฮะตัวนี้ แล้วก็ rack นะครับ อ่า mix นะครับ mix จะเป็น mix ยามาฮ่านะครับย้ำเลยว่าของแท้ อ่า นะครับอันนี้จะเป็นกล่องแล้วก็ดอกจะเป็นกิฟต์นะครับตู้แขวนก็จะเป็นไลอาเล่นะครับของ P Audio นะฮะดอก P Audio เราใส่ไปทั้งหมดนะครับ สิบสอง บี เอ็ม กับอ่า ไดเป็น สี่ห้าศูนย์ นะครับ Network นะครับ Network จะเป็นของค่าย K-Tech นะฮะ อ่า mix Yamaha จะเป็นตัวนี้ นะครับ mix Yamaha จะเป็นตัวนี้ย้ำเลยนะฮะ นะฮะว่าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสอง เอ็กซ์ ยู นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูตู้กันนะฮะตู้แขวนลายเล่ของผมจะเป็นอย่างนี้อันนี้ยังไม่ได้ตั้งนะ นะใส่ดอกประกอบไปแล้วหลายๆอย่างไปแล้วนะฮะรอแค่ อ่า ติดตั้งให้ลูกค้าอันนี้คือเราถ่ายทำคลิปไว้ก่อนนะครับ ส่วน sub จะเป็นเทอร์โบนะครับ อ่านี่ดอกกิฟต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์จะเป็นรุ่นนี้ นะกำลังทยอยประกอบให้ลูกค้ากันอยู่นะครับ ไว้ใจได้เลยนะฮะค่ายนี้กิฟต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ หนึ่งแปดหนึ่งร้อย รุ่นนี้นะฮะแล้วก็ตู้เทอร์โบนะครับ จะเป็นคู่นี้นะครับ สี่ใบนะฮะประกอบไปแล้วสองเหลือสองนะครับเดี๋ยวกำลังจะประกอบนะฮะก็มีหลากหลายให้ท่านเลือกนะครับถ้าตู้แฝนอ่าแขวนแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ฝากไปด้วยนะฮะการร้านขายเครื่องเสียงรุ่งโรจน์หรือเด๊นท์บางบ่อนะจ๊ะครับ